บ่ไปหลอกผัวมึงพูน ฮัลโหล กิ๊ก มึงอยู่ไส อีหนุ่มนิกมันมาสอนรถกู อีผีบ่ดีอีหนุ่มนิกมึงมาสอนรถกูเฮ็ดหยัง มึงไปไสก็ไปมึงก็บ่ไปนำผัวมึงพุ่น กูก็นายอยู่ดอกอีหนุ่มนิก มึงมาหลอกกูเฮ็ดหยัง มึงมาหลอกคนหล่อจังกูเฮ็ดหยัง มึงก็บ่ไปหลอกผัวมึงพูน มึงมาหากูเฮ็ดหยัง ผู้ใดก็ได้ซอยกูเนี่ย
ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย้าน